สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ GubGam นะคะ วันนี้แก้มก็จะมารีวิว Dyson Supersonic นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยแก้มเป็นคนค่อนข้างผมหนามากนะคะ วันนี้ก็จะมาในสภาพที่แบบเห็นชัดเลยว่าผมแก้มจะมีสภาพผมเป็นไงก็คือฟูแล้วก็ค่อนข้างหนาเส้นใหญ่นะคะ เหตุผลในการซื้อไดสันของแก้มก็คือได้ยินมาว่าไดสันเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป่าลมนะคะทำให้ผมเนี่ยแห้งเร็วกว่าไดร์ปกติโดยวันนี้นะคะ แก้มก็จะมารีวิวนะคะ ความเร็วในการไดร์ผมต่อหนึ่งครั้งนะคะ เทียบกับตัวไดร์เป่าผมทั่วไปนะคะ ที่มีความแรงประมาณ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์นั่นเองค่ะ มาดูกันว่าระหว่างไดสันนะคะ กับเจ้าตัวไดร์เป่าผมธรรมดาเนี่ยอันไหนจะเร็วกว่ากันนะคะ ไปสระผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูกันเลยค่ะว่าเจ้าไดสันเนี่ยนะคะ จะสามารถเป่าผมให้แห้งนะคะ ภายในกี่นาทีนะคะสำหรับผมที่ค่อนข้างหนาเส้นใหญ่ เดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลากันนะคะ จับแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไปประมาณ สามนาทีกว่าๆนะคะนะคะบวกลบนิดหน่อยเนาะใช้เวลาถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับใครที่สระผมตอนเช้าแล้วก็รีบนะคะสามนาทีกับสี่นาทีเนี่ยเป็นเวลาที่ค่อนข้างโอเคเลยค่ะพอใช้เวลาไม่นานเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าค่ะว่าถ้าหวีผมแล้วอะสภาพผมจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเหมือนแบบไดร์ธรรมดาเลยนะคะ แบบ ไดร์แบบไม่ได้จัดทรงอะไรด้วยเนาะอ่า เนี่ยนะคะสภาพผมก็ จะเป็นประมาณนี้ หรือถ้าใครนะคะมีเวลาอีกหน่อยก็ไดร์ปลายนะคะจัดทรงให้มันดูแบบดียิ่งขึ้นนะคะ อ่า ไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไดร์ธรรมดานะคะ จะทำให้ผมแก้มแห้งภายในกี่นาทีค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ มาดูเวลาการใช้เวลาไปประมาณ ห้านาทีสามสิบสอง วินาทีค่ะ ก็บวกลบกันนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าแห้งเลยนะคะ มีปลายๆไม่แห้งนิดหน่อย ปลายๆมีไม่แห้งนิดหน่อยแต่ว่าได้อยู่นะคะนะพอลองหวีก็จะเป็นประมาณนี้นี่เลยนะคะ อ่า ก็ในเรื่องของความเร็วนะคะ ก็ถือว่าไดสันเนี่ยทำได้ดีกว่านะคะ นี่แก้มยังรู้สึกว่าปลายๆยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่เลยนะคะ ก็ถ้าไดต่ออีกนิดนึงก็อาจจะประมาณหกนาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอันพิสูจน์แล้วว่าไดสันนะคะ เร็วกว่าจริงๆค่ะประหยัดเวลานะคะสำหรับใครที่สระผมตอนเช้าแล้วก็รีบนะคะ ตื่นสายอะไรเงี้ยก็ ก็ยังไงก็ ถ้าใครติดใจชอบก็อยากให้ลองใช้กันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วแก้มรู้สึกว่าพอใช้ไดสันแล้วก็กลับไปใช้ไดปกติไม่ได้เลยเพราะรู้สึกว่าไดปกติมันช้า แล้วก็รู้สึกว่าผมพอใช้กับไดสันแล้วมันแบบมี volume มากกว่าด้วยค่ะ แต่ว่าที่ไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้อาจจะแบบไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่สำหรับบางคนนะคะ คือไดสันเนี่ยด้ามจับนะคะ มันจะค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะคะ เทียบกับไดธรรมดาเนาะ แต่ที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือตัวดูดลมเข้าตัวเครื่องนะคะ ของไดร์เป่าผมเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง ปกติแล้วไดร์เป่าผมธรรมดาทั่วไปเนี่ยที่ที่ดูดลมเนี่ยจะอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ ทีนี้ผมแก้มมันค่อนข้างฟูมาก มันทำให้บางครั้งนะคะ ผมเนี่ยจะเข้าไปติด ในไดร์อะไรเงี้ย ก็จะรำคาญมาก ก็ต้องเอากรรไกรมาตัดนะคะ รุ่นใหม่ๆนะคะ ก็จะทำรูข้างหลังเนี่ยค่อนข้างแคบลงแล้วนะคะ แต่สำหรับไดสันนะคะ ก็ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เพราะว่าที่ดูดลมเนี่ยอยู่ข้างล่างนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็ไดสันนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ว่าสามารถปรับระดับได้สามระดับนะคะ อย่างเมื่อกี้แก้มใช้เป็นระดับที่แรงสุดนะคะ ของทั้งสองตัวเนาะ สามารถปรับระดับได้ทั้งเย็นแล้วก็ร้อนด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบไอร้อนเนาะ ก็ ยังไงก็ไปลองกันได้นะคะ หากใครชอบวิดีโอรีวิวแก้มนะคะ แล้วก็อยากให้รีวิวอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะคะ หรือข้อสงสัยที่อยากรู้นะคะ ที่ข้อมูลทั่วไปไม่ได้มีก็สามารถบอกแก้มได้นะคะ แล้วก็รบกวนกด subscribe ให้แก้มด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ